วัดดีครับ วันนี้ปอกลาครับก้าวครัวครับปีร่วงบ๊อบวันนี้มีไก่ คั่วตะไคร้ครับ สำหรับท่านใดอยากชมวิธีการทำไก่คั่วตะไคร้เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ อ่าขั้นตอนแรกเราทำการตัดไข่นะครับ เหลือไข่หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมจ่ายจำนวนแปดตอนนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ ขั้นตอนที่ต้องทำการคว้านไข่นะครับ ให้คว้านในละเอียดนี่นะครับคว้านให้สวยๆครับ เรียงให้เป็น เรียบร้อยเป็นระเบียบ หายต่อการตำนะครับ อ่าเก็บไข่ใส่ตีทำการคว้านพริกต่อครับใช้พริกจำนวนยี่สิบเม็ดนะครับเพราะว่าไก่เรามีจำนวนมากจำนวนสองตัวครับเราใช้ไก่ประมาณห้ากิโลได้สองตัว คว้านพริกเสร็จอ่าก็มาคว้านมะนาวกันต่อนะครับมะนาวผมใช้มะนาวจำนวนสี่ลูกนะครับ ไก่จอบเปรี้ยวก็ใส่ไม่เปรี้ยวไก่จอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่มากไก่เตรียมไว้จำนวนสองตัว นำไก่มาล้างด้วยน้ำสะอาดให้เรียบร้อยนะครับล้างให้จนก้าวยายมีก้าวเลือดโดยเด็ดขาด นำกระเทียมที่เราเตรียมไว้ ตะไคร้ อ่าแล้วก็พริกครับ อ่านำมาโขลกให้เข้ากันนะครับ เราใช้วิธีการโขลกไม่ต้องให้ละเอียดมากครับเน้นโขลกหยาบๆให้มีความหอมนะครับ มันจะมีรสชาติ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำกระทะตั้งไฟใส่ไก่ที่เราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับเอาลงไปรวนให้พอมีกลิ่นหอมๆมีน้ำออกมา แล้วก็รวนไปเรื่อยๆจนว่าน้ำออกมาแล้วเราเตรียมเครื่องที่เราตำไว้แล้วนะครับ เราใส่ลงไปนะครับมีตะไคร้หัวเทียมแล้วก็พริกนำมารวนคั่วจนว่าน้ำจะแห้งนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับ อืม อ่ะพอน้ำเหลือแห้งปรุงได้เลยครับเกลือหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนครับ แล้วก็ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนนะครับเพิ่มความหอมความนัวนะครับ อืมคั่วไปเรื่อยๆครับพัด ให้จนว่าเกิดความหอมชิมดูนะครับทานชอบแบบไหนครับ มะนาวนะครับใครชอบมากก็ให้ใส่มากใครชอบน้อยก็ให้ใส่น้อยแต่ผมชอบมากผมใส่ไปเลยสี่หน่วยนะครับมะนาว เพิ่มความหอมครับมีกลิ่นมะนาวไม่เปรี้ยว สดน้ำได้แรงครับอ่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ